มันก็ได้สติไงมันจะได้ไม่เป็นทุกข์มาก บางทีเราก็ต้องฟังอีกมุมมองของคนอื่นเขาบ้าง ไม่งั้นเราก็จะจมอยู่กับความทุกข์แบบเนี้ย เข้าใจไหม
ทุกข์อยู่นะแต่ทุกข์มันทุกข์แบบว่าเออถ้าเราปล่อยผ่านทางได้มันก็ดีอ่ะ
เออนั่นแหละเราก็ต้องฝึกปล่อยผ่าน มันไม่ผ่านครั้งแรกก็มีครั้งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าเพียงต่อไปเข้าใจไหม มันไม่สำเร็จตั้งแต่ครั้งแรกหรอก ทำอะไรมันก็ไม่สำเร็จทั้งแต่ครั้งแรกหรอกมันก็ต้องทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็สำเร็จ
แต่เข้าใจอยู่คำว่าสำเร็จสำเร็จ
เข้าใจทั้งปีอ่ะ
แต่ก็
เข้าใจทั้งปี เข้าใจตลอด เข้าใจตลอดแล้วก็เหยียบกับระเบิดตายตุ่มทุกที
ไปไปวิปัสสนามาหรือไปอะไรมาเนี่ยทำไมคล่องจัง
ทำไมจ๊ะ มันมีของเดิมอยู่แล้วจ้านี่แต่ว่าจะได้ใช้ตอนไหนเท่านั้นละจ้า
โอ้ยจ้ะ
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยากฟังธรรมเลยจ้าก็เลยไม่แสดงธรรม ส่วนใหญ่อยากฟังแต่ของที่มันดีๆก็เลยเลือกฟังแต่ก็พูดแต่สิ่งดีๆให้ฟัง แต่ตอนนี้เห็นชีวิตมีปัญหาเราก็ต้องเทศเพื่อได้